กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งลาวมื้อนี้แม่น้องพลอยพามาไต่เขียดยามกลางคืน หาเขียดมื้อแกงแลง ภาพบรรยากาศมันก็อาจสิบ่อันนั้นปานใดเด้อ
โอ้ยประกาศหนาวก็หนาว
มากันหลายคนอยู่เพิ่นพี่น้องมากันห้าหกคนนี่ล่ะ
ห้าหกเจ็ดเลย
เพิ่นก็ได้ล่ะแต่ว่าแม่น้องพลอยการบ่เป็นคือเพิ่น แม่น้องพลอยก็เลยได้หน่อยจ้ะ
ว่าจะเป็นในหมอวะ
ได้บ่หลายเดี๋ยวแม่น้องพลอยสิให้เบิ่งของแม่น้องพลอย เขียดน้อย เพิ่นน่ะพากันได้ล่ะแต่ว่าแม่น้องพลอยเพิ่นการบ่เป็นคือเพิ่นเพิ่นหากินหมานแม่น้องพลอยหากินบ่หมาน
มันเลยหมอ
คือเสียงอีกใหญ่นี่ก็ได้
นี่จ้ะ
เงินนะเดี๋ยวเงินไหนกันนะ
แม่นี่กันเดี๋ยว ไปจ้ะไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นอันนั้นเนาะ เดี๋ยวแม่น้องพลอยสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อ
กดทุบเลยนะเขาโดน
ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดหาจั่งใด
ปอกหนังแล้ว
เอาหน่อไม้นำบ่
ลงหัวกันหนาเลย เล่นไปทางนี้
เบิ่งแน่คุณ เอาออกด้วยนะอุปกรณ์อุปกรณ์ <laughs> ป๊าดมื้อนี้
กอดดอกไฟวะ นี่เกียดนั่นเนาะ
เพิ่นน่ะ ป๊าด สามทบแม่น้องพลอยยังบ่ซ้ำเพิ่น
อืมนี่
เอาผู้หนึ่งก็เป็นเนาะผู้หนึ่งก็บ่เป็นมึงนี่
ดีแกงอืมดีแกง
เก็บผักนอกนำ ไป
ลงหัวแล้วน้องๆ
กลางคืน อึ๊บ
เขาเป็นงูทางใดเรื่องจากก็อยู่นี่เนาะ
ไผ พ่อปูบ่ อือ ขึ้นเขาลงเขา
ลงน้องลงหัวนี่
มีหยังเลยนี่นะ โอ้ โอ้ บักสไลเดอร์บ่จักได้นี่ ว้าย ล่มทวนลงนี่ก็เป็นสไลเดอร์ทันทีโลดแล้ว แม่น้องพลอยบ่ได้เขียดแม่น้องพลอยไต่บ่เป็นแม่น้องพลอย บ่ได้คือนั่นกลางคืนแม่น้องพลอยบ่ถนัดปานใด อันนี้ห้วยบ่หรือฝาย ฝาย อืม
ไปกับผู้
<laughs>
ไหนเลย รับจ่ายให้กูเลย
อีเฮ็ดให้เบิ่งในของเจ้านะ โอ้เป็นละก็เป็นตากลุ่มลูกกลุ่มเมียแล้วได้หดกบ เพิ่นได้หดกบได้เพิ่นมาน
มันกดไปป่า มันเต้นอยู่ควบไรแล้วนะ
มานขนาดผู้ใดได้เป็นลูกเป็นผัวได้ปุ๊บก็สิมีความโชคดีขนาดหากินเป็น
เดี๋ยวเอาเบิกค่อยดีแล้ววะ
โอ้ย
โอ้พิษกฎหมายปะ
อันนี้เพิ่นได้หดผัก
พักหมด
ปาด อันนี้ได้หดสองถ้วยสามถ้วยพุ่นน่ะ
นี่ของตัวเองทั่วของของคอยซะ
มันหลายอยู่แล้ว
ของเจ้าของน่ะ บ่ซ้ำครึ่งหนึงของเพิ่นนั่นบ่ซ้ำกำหนึงเพิ่นซับ
แค่ได้พักมือพวกอย่างงี้ใช่ปะ
เมืองแน่น่ะ
กบคือไปช่วงนี้นี่กบ
เมืองในพี่น้อง
มันลายกว่าเฮาหอยปอก
ปาก
บ่เป็นหยังอันนี้ฮะ
นี่
นี่ผู้คนเบิ่งอยู่นี่
ปาด แต่สิยุบเอาของเพิ่นนี่แหละมาใส่คุแม่น้องพลอยนำ แม่น้องพลอยบ่ได้
สมน้ำคง
ผักก็แบ่งกันเด้อ ไปฮอดรถไถ แบ่งกันเด้อผักก็ได้
ลงเต็นท์หรอวะโอ้ย
หึ
ลงเต็นท์
บ่แตนแล้วเพิ่นก็ฮู้อยู่เนาะว่าไถ
ลงไพ่บนฟังหูเลยค่ะ
ไถก็ฮู้ว่าไถเนาะแตนก็ฮู้ว่าแตนแตนก็อีกอย่างหนึ่งไถก็อีกแบบหนึ่ง นี่เขาเอิ้นรถไถข้อยาว
มีสภาพข้างหน้า
แต่อีแตนน่ะมันเป็นคล้ายๆกับรถไถเฮานั่งขับนั่นน่ะเขาเอิ้นอีแตน เดี๋ยวแม่น้องพลอยพาไปเบิ่งของ หมู่แม่น้องพลอย ของแม่เผาข้าม ได้ลายไปจัก สิขอแบ่งน้ำเพิ่นอยู่ยุบเอาอยู่เมื่อแกงตื่มกัน ขึ้นเขาลงเขาอีกแหละ เอ๊บดีตาเด้อระวัง นั่นหอดรถบ่บัดนี้
อืม
อือ
ไล่หอดรถแล้วไปเบิ่งน้ำรถไปแล้ว
ไปเบิ่งอยู่ในรถบัดนี้
อืม
เอามาโฮมกันมาเพื่อขี้ได้หลาย
นี่ แท็กซี่เฮือนเฮือนไฟมี
แท็กซี่เฮือน
บ้านเฮามีนะ
เฮือนนั่นน่ะเด้อ
พี่
เฮือนไม่ป่าป่าเด้อ
แท็กซี่บ่
เนียน
พี่พี่พี่ เฮือนยายปลาค่ะว่ะ
เพราะว่าเห็นนั่น มีตูนเพิ่นเอามากินกับตำมักฮุง
มื้อนี้บ่
โอ้ลายมืออยู่เด้อ
เออแล้วปลูกอยู่แล้วล่ะ บ่หานักก็ไปซื้ออำลาว นี่ก็ ถามเราแต่เช้ามันมี
อาดกูบ่ได้เขียนเพราะกะแกงหามึงเอ้ย มื้อนี้เป็นมือโชคมือหมานผู้ใดกบก็ได้ ผู้บางคนเนี่ยมันคือมืดแต่บัดนี้ กลางคืน เสื้อแดงๆที่ได้ลายอยู่
บ่ได้นะ จับเกียร์หักขาบ่ได้นะ
จะเขียนหาขาบ่ได้
บ่หักนะ
บ่ฮัก
เออ เราจะหัก จับใส่ไว้จะพอจะบ่ได้มันหลักเอาน้ำ
เอ้ยมอยหลาย
เราต้องเรา
เอามาเบิ่งดู
โอ้ย
เอ อ เครื่องกระของ
มีไฟเสียบถึงเด้
นั่นเก่งกว่าหมู่ แต่ว่าสู่สองคนนี่บ่ได้
ที่ดินนะ
ถูกต้อง ปาด ได้หอดหน่อไม้ นี่
ที่ใส่เดียวนะ
อืมได้หอดหอยมือก้อย
แกง แกงได้นี่
เบอร์จะปอก
บอกได้หลายกว่าเฮาได้
สองคนนี่ได้หลายเอาเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
มือหนึ่งสองถ้วย อืม
แม่น้องพลอยจะให้เบิ่งเด้อระหว่างผู้หญิงมานำกันสี่คนมีแม่น้องพลอยแล้วก็กับอัน
หนักเฮาได้หนึ่งถ้วยพอดีถ้วยหนึ่ง
ใช้ลูกไผ่ไปบ่ละ
หมู่พวก
เว้ยเขาบ่ได้ไปได้
อ่ะสิให้เบิ่ง
นี่เด้
เออ
แม่น้องพลอยสิให้เบิ่งภาพ
น้ำเขาบ่ได้ไป
อ่ะ เห็นบ่
มันราคาบ่
เขาก็งม
นี่นี่สิได้อยู่ประมาณถ้วยปลาย
ของมันห่าง
อันนี้นี่
งมยังโคมอยู่เฮาเลย
ฮะ
ประมาณเกือบถ้วย อันนี้ก็สิได้อยู่ถ้วย แม่น้องพลอยนี่อย่าใส่คำว่าถ้วย
ปอสายแลนมาที่ข้างนอกนี่
เครื่องถ้วย
พักก้อนรอหอบที่มันนี่นะ
ได้อยู่
เอามาเบิ่งเนาะค่ะ
หาได้ไปเขียนหน้า
ทนเมื่อบ่ทน
อันนี้อันนี้ของ
ทน
พ่อน้องกับปูนา
เมื่อบ่
เป็นน้องเคยแม่น้องพลอยนี่แหละ
มันยังละลายแต่
เพิ่นก็สิได้คือ
สามก็ของเฮา
ประมาณถ้วยนี่แหละ
อืม
สองคนนี่ก็สิเมื่อก็คือสิพ่อแกงพ่อหมกอยู่
เฮ้ย
คือสิบ่ได้คำบ่ได้ขายละ
ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อ
ไป
หน้านี่วะ
มันจะแกล้งมันนี่จะพวกแกล้ง
แล้วถ้าเบิ่งอีกถ้าเบิ่งอีกผู้หนึ่งมานำกัน ว่าเพิ่นสิได้น้อยหรือได้หลาย
ไปเบิ่งแน่ไปเบิ่งแน่ เบิ่งแนวเนี่ย เอ้เขาจีบโอ้ยรอเธอเนี่ย
ได้มันถ้วยหนึ่ง
มีหยังอันนี้โอ้เอาใบตองบ่
ยังถ้วยหนึ่ง
โอ้นี่ก็ได้เป็นถ้วยพุ่นนะ สรุปบาดนี้บทสรุปมานำกันแต่คน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนในมินแม่น้องพลอยนี่โหลยกว่าหมู่พี่มาพี่น้องเลย บ่มัน
อืม
เมื่อของทน
เกือบถ้วยเป็นถ้วยพุ่นเด้
มันถ้วยน่ะ อืม
มีแต่ไปกับไปเลย
เจิดแม่นบ่
ไปส่งยังคมกับ
อืม
สองเหงาสามเหงา
อืม
ไปอีคมไปอีชมอันนี้
อืม โอ้จะอ่อนของเพิ่นเนาะ
อืม
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ของผู้ค้านั่นน่ะ
โหโหแดง ค่ะ
โอ้บ่เป็นตากลุ่มลูกกลุ่มผัวดอกแบบ
อ้าวแต่เก่าผมโทษมันขึ้นได้หน่อยใช่ปะ
โอ้ยมาได้เขียนในห้วยน่ะ
แต่เก่ามันลายโทษเนาะมันขึ้นได้หน่อยวะ
ตอนนี้ก็ได้เวลา
เขียน
สิเดินทางกลับแล้วรถไถสตาร์ทแล้ว
กูได้เอากบกูว่า
ได้ครบอ่ะ
กบกูไปแล้วเว้ย กบสองนิ้วเหรอกบไป ฮะ กบตายนะกบเลยนี่ขับท่านที่หรอกนะ
เอา บัดสิพาเมื่อมันไห้บ่บัดนี้
แล้วกันหายฮะ หายได้เขียนลาย
ไห้ไห้กินฮอดเขียดบ่อยากกลับ
เออได้เขียนลายเราหายแล้ว
เราอายกล้องเลย
อายเป็นหยังของธรรมชาติมีอยู่คู่เพื่อนคู่บ้านคู่ซองคู่ผู้คู่คน ที่เด็กเด็กเด็กน้อยก็ยังมีกล้องบ่จำเป็นต้องอายพ่อแม่พี่น้อง อายกล้องแล้วเบิดแหละเพราะว่ามีกันทุกคนกล้องน่ะ
อ่า
แม่น้องพลอยตะกี้ก็อาย
แล้วมาวิทย์เรา
แม่แม่โทษ
คือกันทุกมื้อนี้
แล้วมาวิทย์ก็
เอาไม้นะ
บ่อายละเขาใช้คำว่าลื่นกล้องแล้วล่ะ
มาวิทย์ เดินหน้าก่อน ไปทางชื่อพวกก็ได้ทางอะไรเปล่าชื่อพวกก็ได้ เบ็ดตัวหน้าไพ่โอ้ยอย่าตาลเช็คดิ
แค่เพิ่นอะไรปิด
โอ้
อะไรช่องแสก็ปิดเนาะ
อะไรโมหานี่ หัว ไอ้กูได้
ไป เลยได้เวลากลับบ้านกลับช่องแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เวลาก็ประมาณ
ทีวีแล้ว ออกทีวีแล้วอะไรแล้ว
สามทุ่ม กว่าๆเกือบสี่ทุ่มแม่น้องพลอยก็ขอจบคลิปเพียงแต่ส่ำนี้เด้อฝากขอบคุญขอบคุณหลายๆผู้ใดที่เข้าไปเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องพลอยด้วยเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานแม่น้องพลอยใส่เขียนไม่ดีตา
แอวสวงไปกลาง
โดยขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
ว่าจะทับไปอ่อนหวานอะไรว่ากูตั้งเลย